เราอยู่กับรถ Toyota Ventury ครับผม สวัสดีครับ วันนี้โค้ชนุกับ เก้าสิบห้า Autocar ครับ เราอยู่กับรถ Toyota Ventury นะครับผม คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับผม เป็นเครื่อง สองจุดเจ็ด นะฮะ เบนซินนะครับผม คันนี้เป็นสีดำแท้ๆจากโรงงานเลยนะ ย้ำว่าดำแท้จากโรงงานเนื่องจากว่าสีเนี้ยมีน้อยนะครับผม ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอกันจะเจอขาวนะครับผม แล้วก็บอลนะฮะ สีดำเนี่ย พอเป็นรถตู้แล้วมันจะดูสง่านะครับผม ได้รับความได้ได้ได้ความ luxury นะครับผม คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ครบถ้วนกระจังเป็นโครเมียมนะครับผม ไฟเป็นไฟตาเพชรนะครับผม กระจกมองข้างโครเมียม ล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะครับผม จากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับ มือจับเป็นโครเมียม อ่ะ เรามาดูภายในกัน คันนี้เนี่ยภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม นะฮะ เพิ่มความดุดันสุขุมและลุ่มลึกให้กับรถนะครับผม เป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม มีแอร์แบ็กครบถ้วน อ่ะ เรามาดูภายในกัน ไฮไลท์ของคันนี้อยู่ที่นี่นะครับ ที่เบาะ เบาะมันเบาะแถวที่สองเนี่ย มันสามารถหมุนปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศา ทำให้สมมติเราต้องการให้รถคันนี้เป็นรถสันทนาการหรือคุยงานประชุม เราสามารถทำได้ขณะเดินทางได้เลยนะครับผม นะฮะ โดยวิธีการหมุนเบาะอ่ะเดี๋ยวสาธิตนิดนึง ปรับตำแหน่งของเบาะให้อยู่ center นะครับผม นะฮะ โดยเลื่อนจากตัวนี้ แล้วก็พับเบาะก่อนหมุนนะครับผม เวลาหมุนก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ มันจะกลับไปได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะครับผม หมุนกลับก็เช่นเดียวกัน ทวนเข็มนาฬิกานะครับผม ฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกันนะ ก็คือหมุนทางเดียวกันนะครับผม ไม่ใช่ว่าอันนั้นก็หมุนออกไปไม่ใช่นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับผม แอร์ตอนบนครบถ้วน เบาะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่ง อ่า ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย คันนี้ด้านข้าง เดี๋ยวผมปิดประตูให้ก่อน ด้านข้างเนี่ยมันจะมีความหรูตรงที่ว่า ด้วยความที่มันเป็นดำเนาะ มันมีโครเมียมสแตนเลสเนี่ยวิ่งทั้งบนและล่างนะครับผม สเกิร์ตครบถ้วนนะครับผม มันทำให้รถดูมีความเท่ มีความหรูหราไปในตัวนะครับผม อ่า ฝาท้ายโครงสร้างดีนะครับผม น็อตฝาท้ายไม่มีถอดนะฮะ โอเค ฝาท้ายเราจะเปิดไว้อย่างนี้นะครับผม เพราะเนื่องจากมันสูงมาก <laughs> โอ้โห แข็งมากเลย ปุ๊บ อ่า เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีครบนะครับผม มีกระจกสองหลัง ใบปัดหลัง แล้วก็สปอยเลอร์ท้ายนะครับผม ด้านนี้จะพิเศษกว่าด้านนู้นก็คือ การเปิดประตูจะเป็นสไลด์แบบไฟฟ้านะครับผม ผมคาดว่าเขาคงเล็งเห็นว่าด้านนี้จะเปิดขึ้นลงบ่อยกว่า นะฮะเพราะว่ามันอยู่ด้านซ้ายเวลาเราจอดรับส่งคนเราจะจอดที่ริมฟุตบาทด้านซ้ายนะครับผม อ่า อ่า ต้องพับเบาะก่อนนะครับเมื่อกี้ผมลืมพับเบาะ คือจะบอกว่าที่ผิดที่ผิดเป็นอย่างนี้แล้วมันจะหมุนไม่ได้นะฮะ หมุนได้เลยนะมันมันดูไม่รู้ว่าเอ้ยผิดทำยังไงนะครับ อ่ะผิดอีกครับต้องหมุนทางนี้ครับ อ่านี่ครับ ปึ๊บ เฮ้ย อ๋อหมุนได้ทางนี้ด้วยเหรอ หมุนไปครึ่งหนึ่งนี่เกินกว่ารอบแล้วเนี่ย อ่าโอเคเป็นประมาณนี้นะครับผม นะฮะดูสไลด์ไฟฟ้า อ่ะเรามาดูกันว่า รถที่หรูหราลูกเล่น พอประมาณของคันนี้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ถือว่าพอประมาณนะเดี๋ยวนี้รถรถที่เบาะหมุนได้คือ ต้องบอกก่อนว่าจุดเด่นของ ตระกูลคอมพิวเตอร์หรือว่า รถแกรนของรถรถตู้ในในตระกูลโตต้าเนี่ยรู้สึกจะเป็น แทบจะยี่ห้อเดียวนะที่ทำเรื่องเรื่องการหมุนเบาะนะครับผมเพราะเขาใส่ใจตรงนี้ อ่ะ เรามาดูราคากันคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับผม ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นแค่หมื่นนิดหน่อยนะครับผมรถคันนี้อยู่ เก้าสิบห้า Autocar นะครับผมตลาดไอคาสยามนะครับผมโปรโมชั่นได้อะไรบ้างประกันเครื่องเกียร์ครับเรามีให้แน่นอน หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับผม แล้วก็ สำหรับ แฟนๆที่อยากจะ ดูเพิ่มเติมนะครับ add ไลน์มานะครับผมเดี๋ยวมีน้องๆสาวสวยนะครับผม add ไลน์วิดีโอคอลคุยกับท่านเพิ่มเติมกับรถ ในกรณีที่ท่านอยู่ไกลนะครับผมไม่สามารถดูรถได้ด้วยตัวเองนะครับผม บริการจัดส่งเรามีนะครับผมไฟแนนซ์มีนะฮะ ดูแลท่านถึงที่บ้านเลยนะครับผมอ่ะ สำหรับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า หก สาม สอง เก้า ห้า สาม เก้า ห้า เดี๋ยวผมรับสายเองนะครับผม นะฮะและเดี๋ยวมีรถ เอ็ม พี วี หรือว่าจะเป็นสไตล์ตู้อเนกประสงค์ที่มันน่าสนใจเดี๋ยวผมจะมารีวิว ให้ทันทีที่รถได้เข้ามาถึงร้านเรานะครับผมวันนี้ ลาไปก่อนครับ